Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ซีซั่นนี้เกม ผบ.ทบ.ติดโควิด หลังกลับจากเยือนมาเลเซีย คณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงกองทัพบก 6 คนก็ไม่รอด รักษาและกักตัวตามมาตรการสาธารณสุข วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.และคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงกองทัพบกจำนวน 6 คน ติดโควิด-19 หลังเดินทางกลับจากการไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยพลเอกณรงค์พันธ์อยู่ระหว่างรักษาตัวพร้อมได้มอบหมายพลเอกอภินันท์คำเพาะรองผบ.ทบ.ไปร่วมประชุมผู้บัญชาเหล่าทัพที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ได้มอบหมายให้พลเอกสิริพจน์ รำไพกุล ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเป็นผู้แทนให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสเปนประจำประเทศไทย ในขณะที่ผู้ร่วมคณะเดินทางอื่นๆกักตัวเพื่อเฝ้าระวังตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ